พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงมาตลอดแล้วเป็นบุรีรัมย์ครับสบายสบายเลยตรงนี้แล้วกับตัวอีโวที่โวเสียไปจบอันดับ5 บุรีรัมย์การันตีอันดับ
หมด
4 แล้วกอตวุฒิจำนวนคนเหลือไม่เยอะด้วยกำลังจะจบตรงนี้แล้วเข้ารอบไปด้วยตำแหน่งบูย่ามีโอกาสครับพี่เมฆ
ก็อาวุธจบไปแล้วครับแบบนี้ใสๆครับบุรีรัมย์
โอ้โหน้ำแข็งเลย
โอ้จองเลยจองตั๋วเลย
น้ำแข็งใสเลยแล้วทำพาสปอร์ตแล้วตรงนี้ไหลเข้ามาวามอสยังไปเคลียร์ทีมอื่นให้อีกครับ
จบแบบนี้จบเคลียร์
ยังไงก็เป็นบุรีรัมย์กับตั๋วใบสุดท้ายนะตรงนี้ที่เหลือก็คือกับวามอสจะจบยังไงครับแถมทีมที่โกยคะแนนไปในช่วงหลังนี้เป็นวามอสที่มันไม่มีเหลือลุ้นอะไรด้วยครับ3 กับ 4 คนครับบุรีรัมย์ได้เปรียบกว่าครับ
โอ้แล้วมีกำแพงวงบีบใส่ด้วย แต่ว่าวามอสเล่นดีนะครับครับ นี่เป็น kill leader ในเกมนี้ด้วยครับ
ในที่สุดก็ปลดล็อกครับบุรีรัมย์เท่าที่ดูด้วยตาเนื้อนะตรงนี้นี่พวกเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับ
เข้าแล้ว
เหลือแค่ในเรื่องของการประกาศแล้วก็ในเรื่องของ challenge ต่างๆเท่านั้นยังไงฝากมาเชียร์กันอย่าง enjoy ใน fight สุดท้ายครับคุณผู้ชม
4-3 ครับ
ลุ้นแล้วลุ้นอีก
แต่วามอสพื้นที่ดูจะดีกว่าครับอย่าไปโดนเอ็กเซลเปิดน็อกก็แล้วกันครับทางด้านบุรีรัมย์ไม่น่าเป็นปัญหาครับ
ผมว่าตอนนี้พวกเขา โล่งใจแล้วนะครับ ในเรื่องของการดิ้นรนในการเข้ารอบนะตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาจนเสียไปก่อนเลยครับเพราะว่าสนาช้าแบบคมๆโอ้โหไม่มีจังหวะให้เถียงครับวามอส
คนเดียว
สุดท้ายคือเด็กเซลบนหลังคาก็โดนปิดไปได้ครับราชันจากประเทศไทยฟื้นคืนหนึ่งครั้งครับ The Return of the King บุรีรัมย์เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จเป็นทีมที่ 3 ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ไปแล้วจ้า
โอ้โหวาสนา